เล่นกับออมทรัพย์ไหมว้าย <laughs> ออกกำลังกาย
ตามหนู
โอ้วิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามโอ้โหวิ่งเร็วมาก สวัสดีค่ะทุกคนแม่เกดนะคะ วันนี้นะคะเราได้น้องหมามาใหม่2ตัวนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะพาน้องหมาของเราเนี่ยไปรู้จักกับเจ้ามีมี่ของเรานะคะ เพราะว่ามีมี่เนี่ยมาก่อนใช่ไหมคะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีมี่เนี่ยจะเจอน้องๆครั้งแรกเดี๋ยวมีมี่จะมีปฏิกิริยายังไงนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะคะ ทุกคนมาแล้วมาแล้ว ตอนนี้เกลลี่นะคะ เอาน้องมีมี่ออกมาแล้วครับ โอ้โหขี่ตรงนั้นก่อนนะ โอเค
เขากลัวมีมี่
มา ใช่เพราะว่าเขาไม่เคยเจอกันไง เมื่อกี้เราพาออมสินกับออมทรัพย์นะคะ มาเล่นหน้าบ้าน อันนี้ก็คือออมทรัพย์นะคะ น้องหมาเราชื่อออมสินกับออมทรัพย์ค่ะ เป็นตัวเมียเหมือนกันเลย มิมี่ มิมี่เจอน้อง มิมี่เจอ <laughs> มิมี่เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆพี่เกียวจับดีๆนะคะ ระวังนะ ระวังนะ เดี๋ยวแม่เกดจับ นี่แม่เกดอุ้มแล้วแม่เกดอุ้มแล้ว มิมี่เบาๆนะ มิมี่เบาๆนะ น้องกลัวนะ <laughs> โอ้ย มิมี่มิมี่ทำแรงจังเลย อันนี้น้องน้อยอยู่นะ น้องน้อยอยู่นะพี่มี่ ดูสิดูสิไหนลองปล่อยสิ ลองปล่อยมีโอ้โอ้ยืนสูงจังอ้ายอ้ายดูวิ่ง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  อันนู้นออมสินนะคะ ออมสินตัวเล็กๆ ออมสินจะนั่งอยู่กับที่นะคะ
เหมือนกระต่ายเลยอ่ะ
น่ารักมาก
พ่อมาแล้ว
พ่อมาแล้วพ่อไปตลาดมา นี่ เจอกันเจอกันเจอกันระวังนะจับดีๆนะ มิมี่มิมี่อยากเข้าใกล้ ออมทรัพย์เป็นยังไงเจอพี่มี่เป็นยังไงลูกออมทรัพย์ออมทรัพย์ไป นี่นะคะ ตอนนี้เกลลี่พาออกกำลังกาย
ตามหนู
โอ้วิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามโอ้โหวิ่งเร็วมาก นี่ โอ้ขี่จักรยานขี่จักรยานระวังระวัง
มาใครลูก
มาใคร มาคุณตา นี่นะคะ พี่มี่ก็อยากเล่นกับน้องๆนะคะเฮาใหญ่เลยใช่ไหมมิมี่ มิมี่เล่นแรงมิมี่ต้องอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะเพราะว่ามิมี่เล่นแรงมากเดี๋ยวรอน้องตัวนิดนึงก่อนเดี๋ยวให้เล่นด้วยกันเข้าใจไหมเข้าใจไหม <laughs> นี่นะคะออมสิน <laughs> ออมสินไม่เล่นหรอคะ ออมสินอุ้ยอุ้ยอุ้ยออมสินกลัวพี่มี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ออมสินเขาจะตัวเล็กนะเขาไม่กล้าเล่นนะคะ ดูเขาหนีสิดูเขาหนีพี่มีสิดูน่าสงสาร ออมสินกลัวเหรอ กลัวมิมี่เหรอคะ นี่ อ่ะเล่นกับออมทรัพย์ไหมว้ายว้าย <laughs> พี่ก็ต้องจับดีๆนะนี่ออมทรัพย์เขาจะตัวใหญ่นะคะเขาจะเหมือนมีสุขอ่ะเขาจะขี้เล่นนะคะส่วนออมสินก็จะเหมือนมีตังนะไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่
ที่นอนอันเนี้ย
ขี้นอนใช่ไหมจะนอนอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
เมื่อกี้วางก็นอน
ดูสิเขาชอบนั่งท่านี้มากเลยนะน่ารักมากเลย เนี่ยดูสิ ไปแล้วไปแล้วค่ะทุกคน <laughs> โอ้โหวิ่งเก่งมากไปแล้ว พาออกกำลังกายก่อนนะคะ จะได้แข็งแรง ทำไมระวังน้องหมานะ นี่นะคะ สรุปว่าวันนี้เราพามิมี่มาเจอทั้งสองตัวแล้วนะคะ แต่ว่ามิมี่เขาจะเล่นแรงนิดนึงนะ ก็ยังเอาเข้าใกล้ไม่ได้นะคะว้าว ตกท่อตกท่อ โอ้ยดีนะที่เอาทัน โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ